อาการของเครื่องคือไม่มีเสียงนะครับ จะไม่มีเสียงทั้งระบบนะครับ ผมกดโทรออกให้ดูนะครับ ลำโพงจะเป็นสีเทานะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูงานซ่อม iPhone 7 Plus นะครับ อาการของเครื่องคือไม่มีเสียงนะครับ จะไม่มีเสียงทั้งระบบนะครับ ผมกดโทรออกให้ดูนะครับ ลำโพงจะเป็นสีเทานะครับ ก็คือโทรเข้าก็ไม่มีเสียง โทรออกก็ไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ยีมาดูฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง ฝั่งนี้เนาะ โอเค ความเสียหายจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ U3101 นะครับ เป็น IC Audio นะครับ เสียจากการตกหล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะเครื่องแล้วก็เริ่มดำเนินการซ่อมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคือ IC Audio นะครับ ต้องยกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็วางเม็ดที่เตรียมไว้นะครับ ลงแล้ว ประกอบเครื่องกลับนะครับ แล้วก็จะเทสเครื่องก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้วนะครับผม โอเค โอเคครับผมก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus นะครับ อาการไม่มีเสียงลูกค้าที่มี 7 แล้วก็ 7 Plus ที่เสียอาการนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ ติดต่อได้ทาง LINE ทาง inbox นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากครับ